นะครับ วันนี้ก็ นี่นะครับ มาพระก็มาแต่เช้าแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ พระก็มานะครับ เดี๋ยวก็ FC นะครับ มาใส่บาตรกันในเช้า
เดี๋ยวเอารถไอ้เมฆออกก็ได้เอารถพ่อมาจอดนี่
นะครับมา FC นะครับ ก็มารอใส่บาตรพร้อมกับปู่ผ่องก็ได้เลยนะครับ ในเช้าวันนี้นะครับ มารอใส่บาตรกันนะครับ สาธุสาธุนะครับคุณ
สวัสดีครับ
นี่นะครับ แม่คำใสก็มารอใส่บาตรเช่นกันนะครับ ในเช้านี้นะครับ นะครับผม นี่นะครับปู่ผ่องก็ ตาชาญนะครับตาชาญนะครับตาชาญมาแล้วนะครับตาชาญ นะครับลุงจิมมี่นะครับนี่นะครับ มาแล้วนะครับตาชาญนะครับ เตรียมตัว มารับ นี่นะครับตาชาญก็มาแล้วนะครับ
อ้าววันนี้มากันเลยเหรอ
ตาสวัสดีครับตาชาญ
สวัสดีครับ
นี่นะครับพระก็มาแล้วนะครับ
เก่งได้เอา เมื่อคืนนี้ ใช้ นัดใช่ไหมคอมเมนต์ก็มาหาตา
เมื่อคืนตาก็ไลฟ์สดเหรอ
โทนัท ชาแนลใคร
คนละนะ
คนละนัด
คนละนัด
คอมเมนต์ตานะ
แล้วพ่อมีผมเคยเข้าไปคอมเมนต์พ่อไหม
เคยเมื่อคืนวานคืนก่อน
ของจริงหรือของปลอม
เอ้าของจริงเนาะจิมมี่มีกี่คนมีคนเดียวนี่
ไม่มันมีของปลอมด้วย
เหรอ
มีเนี่ยพ่อ
มีเด้อ
เหรอ
ถ้าไม่ขีดคำว่าถูก
ชื่อผมเหรอพ่อ จิมมี่เรื่องจริงแล้วมันจะมีเครื่องหมายถูกนะพ่อดูไปนี่พ่อ
เครื่องหมายถูกนะ
เครื่องหมายถูกรู้จัก
นี่นะครับก็พระก็มา
ถูกคือคนที่เขาได้โล่แล้ว
วันนี้ลูกจิมมี่เข้ามาคุยกับตาชานะว่ะ
ใช่ผมนั่นแหละ
นี่นะครับ พระก็มาแล้วนะครับ ก็ปู่ผ่องก็เตรียมตัวใส่บาตรกันละ
ตาชาญไม่ตกใจเลยว่าลูกเข้าไปคุย
มาแล้ว
มาแล้วนะครับ
พระมาแล้วนะครับ ในขณะนี้นะครับ
นี่ครับรถตาชาญข้างหลังก็จะเขียนว่าอิ่มบุญนะครับอิ่มบุญ แสดงว่าเป็นสายบุญนะครับ
นะครับ
กับข้าวไปให้แม่หน่อยนะ ถือไว้เฉยๆให้แม่
ครับอนุโมทนาสาธุนะครับ ในเช้าของวันนี้นะครับนี่นะครับ ปู่ผ่องก็ ใส่บาตรด้วยนะครับ นะครับ พระมาแล้วสาธุสาธุนะครับนี่นะครับ ก็ ใส่บาตรกันนะครับ นะครับนี่นะครับก็เป็นบรรยากาศในตอนเช้าๆนะครับ หลังจากที่เราใส่บาตรกันแล้วนะครับ ก็อนุโมทนาสาธุด้วยนะครับ
ยายเป็นอย่างนี้ไม่ได้อัดวิดีโอนะ เดินอะไรเลย
นี่ก็เป็นบรรยากาศในยามเช้าๆนะครับ พระก็กำลังเดินกลับไปนะครับ โอ้โห
ยกรองเท้าขึ้นมา9ครับ
นี่นะครับ
ไปวังเยี่ยมอีก วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายนะ ก็ถามได้ที่มา
เดี๋ยวจะเข้า มา เสร็จยังเข้าบ้านเดี๋ยว
ระวังนะ
ไปตามไปดูที่เราจะเอาอะไร หลังบ้านมาตามมา
ระวังคนแกล้งนะเอาไม้ไปใส่ที่ดูดน้ำสระนะ
อ่ะใส่แค่
นี่นะครับก็เป็นบรรยากาศนะครับ นะครับปลาคำใสก็ นี่นะครับ ปู่ก็เข้าบ้านไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ในขณะนี้นะครับ
วิ่งตามรองเท้าเก๋
นะครับ
ขาทำไมมันลอยอย่างนี้ลูกขาใหม่ได้นี่ ขาใหม่กับลอยขาเก่ากับลอย
นี่นะครับ พระก็กลับไปแล้วนะครับ พระก็เดิน บิณฑบาตกลับไปแล้วนะครับ ก็อย่าลืม อนุโมทนาสาธุด้วยนะครับ
ที่ได้เนี่ยนะ เดียวกันเลย
มันจะหาทางออกมันจะขุดเป็นอุโมงค์
มันขุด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 เด็กเด็กเล็กเล็กก็ขุด
หาคู่ผสมประกอบทุกอันเลย
นี่นะครับ จะดูเจ้านิกกี้กันหน่อยนะครับ
แต่ว่าอันนี้ทำไมมันมาขึ้น
โฆษณาเนี่ยกาวออกกาวออกแม่ไปโหลดโปรแกรมอย่างนี้
อะไร ไม่ได้โหลดแล้วพ่อทำเมื่อคืนก็หาอะไร
ท่าเดียวกันกับลักกี้เลย
กาวออกเนี่ย
มันตัวนี้เอาออกนะ
เอา
ปั๊บเลยบอก
นี่นะครับเจ้านิกกี้นะครับ
พี่ก็เวียนหัวแล้วนี่
เอาอันนี้ก็จะช่วยเพื่อนหาทางออก
แล้วค่อยไม่กล้าทำยัง
นะครับเจ้านิกกี้นะครับเจ้านิกกี้นะครับ
กาวออกเลย
หาทางออกไม่ได้นะครับ
ถ่ายนี่วิดีโอนี่เห็นไหมนี่
ทำหา เห็นแต่ว่าพ่อไปกดอะไรมันก็ว่า อันเมื่อคืนนี่นะหาเจ้าไม่เห็นแล้วเขาอยากทำ
กี้เหรอ ใครไม่อยากเล่นเป็นลักกี้นะ
มันติดเหลืองนะแกก็เลยทำไม่เป็นแกก็เลยโอ้ย
นะครับ
เที่ยว
เจ้านิกกี้นะครับเจ้านิกกี้ก็ออกไม่ได้นะครับ ในขณะนี้นะครับ
ก็เลย
อยากออกจากบ้านใช่ครับเจ้านิกกี้อยากออกจากบ้านนะครับ เจ้านิกกี้ก็ออกไม่ได้นะครับ ในตอนนี้นะครับ
ในนั่นแหละเจ้าเนี่ยมันก็ออกมา
เจ้านิกกี้ก็ออกไม่ได้นะครับ ในขณะนี้นะครับ จากคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดติดตามในช่องต้นฮักกกอกด้วยนะครับ แล้วก็ อย่าลืมดูโฆษณาให้ด้วยนะครับ นี่นะครับนี่นะครับ เป็นบรรยากาศบนท้องฟ้านะครับ สีสวยๆนะครับ ในตอนเช้าๆณขณะนี้นะครับ
เสือนะคะเขาคิดถึงเพื่อนเขา เห็นไหมเพื่อนเขาโดนขับนะคะ
นี่ครับ
ไอ้เจ้านี้ก็เป็นเพื่อนกัน
แล้วก็อย่าลืมดูโฆษณาให้ด้วยนะครับนี่สำหรับ
ก็เลยเขากิน
คลิปนี้นะครับ แล้วก็ขออนุญาตนะครับ ลงไลฟ์ลงคลิปก่อนนะครับ ขออนุญาตลงคลิปก่อนนะครับ นะครับ นี่นะครับก็ นี่นะครับ ก็คลิปนี้นะครับ ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีนะครับ